เส้นทางกากแคดเมียมใครเป็นคนเริ่มใครเป็นคนเซ็นและใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบติดตามใน The Exit Highlight ค่ะ คุณผู้ชมคะกากแคดเมียม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตันที่ถูกตรวจพบในจังหวัดสมุทรสาครชลบุรีและกรุงเทพมหานครมีความชัดเจนแล้วนะคะว่าจะถูกขนย้ายกลับไปฝังกลบในพื้นที่ต้นทางก็คือที่จังหวัดตากช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้หลังถูกตรวจพบว่าการครอบครองกากของเสียอันตรายของพื้นที่ปลายทางเป็นการครอบครองโดยมิชอบด้วยกฎหมายนะคะคำถามคือกว่าจะมาถึงพื้นที่ปลายทางเนี่ยผ่านขั้นตอนการขออนุญาตมาได้ยังไง ก่อนจะไปเจาะถึงขั้นตอนการขออนุญาตนะคะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูที่มาของกากแคดเมียมทั้งหมดนี้ก่อน กากแคดเมียม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตันถูกขุดมาจากบ่อฝังกลบกากแคดเมียมสองบ่อจากเจ็ดบ่อนะคะอยู่ในพื้นที่โรงถลุงแร่และบ่อฝังกลบกากหางแร่ของบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนปัจจุบันเปลี่ยนเป็นชื่อบริษัทเบ้าแอนด์บิยอนจำกัดมหาชน กากแคดเมียมถูกฝังกลบในบ่อฝังกลบปลอดภัยหรือว่า Secure Landfill เริ่มฝังกลบมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะและแจ้งปิดบ่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้ข้อกำหนดของรายงาน อี ไอ เอ ว่าต้องฝังกลบไว้ถาวร เมื่อ อี ไอ เอ ระบุไว้ชัดนะคะว่าต้องเป็นการฝังกลบถาวรคำถามคือเอกชนขุดขึ้นมาขายได้ยังไง แม้ใน อี ไอ เอ ระบุว่าเอกชนต้องฝังกลบกากแคดเมียมถาวรแต่ในรายงานการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการถลุงสังกะสีครั้งที่สองของบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนระบุค่ะว่าหากเอกชนมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงรายละเอียด อี ไอ เอ ให้หน่วยงานที่มีอำนาจพิจารณาอนุมัติหรือหากหน่วยงานที่มีอำนาจพิจารณาอนุมัติหรืออนุญาตเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยเกิดผลดีต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าหรือเทียบเท่ามาตรการที่กำหนดไว้ก็ให้หน่วยงานรับจดแจ้งและแจ้งไปยังสผ.เพื่อทราบ แต่หากหน่วยงานผู้อนุมัติอนุญาตเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงอาจกระทบต่อสาระสำคัญใน อี ไอ เอ ต้องจัดส่งรายงานการเปลี่ยนแปลงให้กับคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณาค่ะเพื่อให้ความเห็นก่อนการเปลี่ยนแปลง และเมื่อได้อนุญาตต้องแจ้งผลการเปลี่ยนแปลงให้สผ.
นะครับแล้วก็มี
แต่กรณีของเอกชนรายนี้นะคะได้รับการยืนยันจากตัวแทนกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ว่าไม่ได้มีการแจ้งแก้ไข
พอสภาจริง
อี ไอเอ
ทั่วไปนะครับว่าจุดต่อไปอยู่ตรงไหนแล้วก็
ซึ่งเป็นการชี้แจงในที่ประชุมคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ในตัว แม่น้ำปิงเนี่ยเราตรวจตรงไหนก็ตรวจว่าตรงที่จุดต่อไป สองร้อย อนุญาตจะหมดอายุลงแต่มาตรการยังคงอยู่
ประธานกรรมาธิการระบุว่าอาจเข้าข่ายละเมิดข้อกำหนด
นี่คือความห่วง
อี ไอเอ
ของทางหน่วยงาน
พร้อมสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบว่าเป็นการกระทำผิดตามกฎหมายฉบับใด
ฉะนั้นทางท่านอธิบดีปปล ในการดำเนินการ ครับผมคิดว่าถ้า
แต่คุณผู้ชมคะกว่าเรื่องนี้จะถูกเปิดเผยนะคะว่ามีความผิดปกติในขั้นตอนการขออนุมัติอนุญาต คือเกิดขึ้นหลังจากมีการขุดและขนย้ายผ่านไปเกือบหนึ่งปี ขั้นตอนการขอย้ายกากแคดเมียมจากจังหวัดตากไปยังจังหวัดสมุทรสาครต้องผ่านขั้นตอนและใครบ้างที่อยู่ในกระบวนการพิจารณาอนุมัตินะคะ หากยึดตาม อี ไอ เอ กากแคดเมียมของบริษัท เบ้าแอนด์บิยอน จำกัดมหาชน ถือว่ายังต้องกำกับดูแลภายใต้มาตรการ อี ไอ เอ การจะขุดขึ้นมาต้องขออนุญาตอุตสาหกรรมจังหวัดตาก เรื่องนี้ถูกประธานกรรมาธิการอุตสาหกรรมจี้ถามไปยังหน่วยงานรับผิดชอบ
แล้วคิดว่าท่านปลัดคงต้อง มอบหมายให้ไปแจ้งกล่าวโทษร้องทุกข์กับผู้ประกอบการต้นทางครับ
อุตสาหกรรมจังหวัดตากนะคะเคยชี้แจงประเด็นนี้ไว้ว่า อี ไอ เอ ไม่ได้ระบุชัดว่าต้องฝังกลบกี่ปีหรือห้ามขุดขึ้นมาและด้วยเอกชนมีเอกสารตรวจแร่ธาตุในกากที่จะขออนุญาตมีมาตรการความปลอดภัยในการขนย้ายและระบุโรงงานปลายทางที่สอดคล้องก็เลยกดอนุญาตในขั้นแรกตามที่เอกชนยื่นคำขอออนไลน์มานะคะ จากขั้นตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดค่ะจะเข้าสู่กระบวนการอนุญาตออนไลน์ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนั่นหมายถึงผ่านการอนุมัติในระดับกรม จากการตรวจสอบของกระทรวงอุตสาหกรรมยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์หรือไม่ แต่ล่าสุดปลัดกระทรวงระบุว่าได้ประสานไปยังสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐให้เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงตามข้อร้องเรียน แต่ประเด็นที่ดูชัดเจนและเร่งด่วนก็คือความพยายามที่จะนำกากแคดเมียมที่ตรวจยึดได้กลับไปฝังกลบในพื้นที่จังหวัดตาก แม้ขณะนี้ชาวบ้านในพื้นที่หนองบัวใต้จังหวัดตากนะคะจะมีท่าทีชัดเจนว่าไม่ต้องการให้นำกากแคดเมียมกลับมาฝังในพื้นที่เดิมเนื่องจากกังวลเรื่องผลกระทบด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะ กลับมาติดตาม The Exit Highlight ได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ